ล่าสุดแอน นีออนพลาดใหญ่เลือกทางผิดเหมือนญาญ่าดั่งฝาแฝด นัยน์ตาสีฟ้าเหมือนญาญ่าดั่งฝาแฝดล่าสุดแอน นีออนพลาดใหญ่เลือกทางผิดออกวงการทำงานเป็นแม่ค้าเต็มตัว แอน นีออน อิสราดาราสาวลูกครึ่งหน้าตาน่ารักเชื่อว่าใครๆหลายคนยังคงคุ้นเคยกับชื่อนี้เป็นอย่างดี เพราะเธอคนนี้เริ่มเข้าวงการจากการเป็นนางแบบให้กับนิตยสารวัยรุ่นชื่อดังหลายสิบเล่มและมีผลงานให้ได้เห็นผ่านตากันมามากมายก่อนจะได้เป็นนางเอกโฆษณาและพรีเซนเตอร์สินค้าหลายๆชิ้นและโด่งดังถึงขีดสุดจากการเป็นนางแบบภาพยนตร์เรื่องคนละวัยอลวนคู่กับพระเอกชื่อดังอย่างเอไพโรจน์สังวริบุตรก่อนจะมาโลดแล่นเป็นนางเอกละคร และเป็นนางเอกยอดนิยมจากเรื่องลมหายใจไม่เคยแพ้ผู้การเรือเล่จนโด่งดังสุดขีดในยุคนั้นซึ่งคงไม่เกินนักหากจะบอกว่าแอน นีออนก็คือยาย่าอุรัสยาแห่งยุค 90 แต่ทำงานในวงการบันเทิงได้เพียงแค่10 กว่าปีแอน นีออนก็ได้ตัดสินใจหันหลังให้กับวงการบันเทิงเพื่อไปเรียนต่อที่ต่างประเทศทั้งๆที่เธอนั้นยังมีผลงานละครเรื่องนี่รักออนแอร์อยู่จนเกิดเป็นคำถามจากแฟนๆว่าแอน นีออนหายไปไหนและต่างเสียดายที่เธอทิ้งวงการบันเทิงตอนนี้ก็ทำงานโรงเรียนสอนอาหารไทยที่ภูเก็ตชื่อร้านถวายและทำอสังหาริมทรัพย์ด้วยค่ะและก็เพิ่งจะเริ่มขายเสื้อผ้าออนไลน์ทางอินสตาแกรมแอนมีความสนใจในด้านแฟชั่นก็เลยตัดสินใจที่จะขายเสื้อผ้าดีกว่าเป็นคนชอบแต่งตัวสนุกกับการแต่งตัวแล้วเสื้อผ้าที่แอนเอามาขายก็เป็นเสื้อผ้ามาจากเกาหลีแอนบินไปเลือกเองทุกชุดซึ่งเธอได้เท้าความก่อนที่เธอจะได้มาเป็นนางเอกแห่งยุคเพราะเธอถูกทาบทามจากแมวมองจนได้มาถ่ายแบบหนังสือและได้ขยับขยายก้าวสู่วงการละครจนได้ขึ้นแท่นนางเอกและได้เป็นนางร้ายแอนคิดว่าถ้าเราจะเข้ามาในวงการบันเทิงแล้วถ้าเราจะเป็นนักแสดงเราก็ต้องเล่นบทบาทแบบอื่นได้ด้วยสิเราเป็นนักแสดงเราจะต้องเปลี่ยน character ได้เปลี่ยนบทบาทได้ต้องเล่นให้เป็นเพราะบทร้ายเป็นบทที่ดีก็ลองเล่นดูที่ตัดสินใจที่งานในวงการบันเทิงแล้วไปเรียนนั่นเป็นอะไรที่คิดไว้นานแล้วแต่ยังไม่ได้มีโอกาสรับงานอยู่นั่นแหละจนถึงวันหนึ่งรู้สึกว่าเราก็เริ่มเล่นเป็นทั้งสองแล้วเราก็เลยตัดสินใจไปดีกว่า เพราะถ้าไม่ไปเราก็ไม่ได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำ ไม่ได้ทำในสิ่งที่เราฝัน แอนต้องการให้คนจดจำแอนได้ ตอนที่แอนยังเป็นที่รู้จักของพวกเขาอยากออกไปตอนที่เขายังชื่นชมเรา เจ้าตัวบอกอีกด้วยว่าเคยเลือกทางเดินผิดมาเป็นแอร์กราวของสายการบินหนึ่ง ทำอยู่ได้แค่ 6 เดือนเอง เพราะมันไม่ใช่ตัวของตัวเอง เป็นชีวิตที่มันไม่ใช่ ไม่น่าไปเรียนเลย และตอนนี้เจ้าตัวก็ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แม้ไม่มีชื่อเสียงล้นฟ้าแบบแต่ก่อนแต่กลับทำให้เธอมีความสุขมากๆเลยล่ะค่ะ เชื่อว่ายังมีแฟนๆละครที่ชื่นชมและยังติดตามเธอคนนี้อยู่เสมออย่างแน่นอน